Peace and Living เนี่ยนะครับเราใช้วิธีการในลักษณะที่มองหาโอกาส เราทำได้ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล เรามีทีม in-house นะครับในการทำ research อันนี้เป็นจุดแข็งของเราเลยนะครับในการที่เราจะมองหาโอกาสจากการวิจัย ที่ดินแปลงย่อยเนี่ยมันก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละโซน เสน่ห์ของแต่ละแปลงไม่เหมือนกัน ตรงไหนที่เป็นโอกาสเราก็ทำตรงนั้น ที่ดินชิ้นหนึ่งมันก็คือผืนนี้ที่ดินผืนนี้มันมีผืนเดียวในโลก นะฮะมันผลิตไม่ได้ที่ดินในแต่ละผืนแต่ละแปลงเนี่ยศักยภาพแตกต่างกันอยู่ใกล้กันบางทีห่างกันนิดเดียวเองนะฮะห้าสิบเมตรร้อยเมตรคุณไม่สามารถ disrupt การพัฒนาที่อยู่อาศัยได้ คุณไม่สามารถที่จะผูกขาดการแข่งขันได้ที่ดินธุรกิจพัฒนาที่ดินนี่คุณผูกขาดการแข่งขันไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการตั้งราคาของเราเนี่ยเราก็จะตั้งราคาตามเสน่ห์ที่ที่ที่ดึงดูดมากดึงดูดน้อยของแต่ละแต่ละโซนแต่ละแปลงอันนี้เป็นเป็นเทคนิคนะฮะเป็นเทคนิคและเป็นความรู้ความเข้าใจที่คุณจะต้องมีมีประสบการณ์นะฮะที่จะรู้ว่าแปลงคำว่ามีเสน่ห์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โดยธรรมชาติของของที่อยู่อาศัยบ้านแนวราบนะครับในส่วนของความต้องการที่อยู่อาศัยรอบนอกนะฮะรอบกลางของกรุงเทพนะฮะค่อนข้างที่จะเป็นหลักอยู่แล้วนะครับในด้านของตลาดบนนะฮะก็ยังมีอยู่ในเมืองนะครับมันงั้นถามว่าตรงไหนผมว่ามันก็เป็นธรรมชาติของธุรกิจแนวราบที่มีความต้องการแบ่งเป็น segment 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 ของมันอยู่นะครับนั้นในส่วนของที่อยู่อาศัยแนวราบเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเทรนด์เนี่ยก็มาทางด้านกลางถึงถึงกลางสูงถึงสูงค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจค่อนข้างน้อยนะครับกำลังซื้อยังดีอยู่มากนะฮะก็แน่นอนนะฮะทางผู้ประกอบการเขาก็จะมุ่งหาหาโอกาสไปสู่จุดที่มันยังดีๆอยู่นะครับ เราใช้ทีมวิจัยเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะไปดูว่าในทำเลไหนๆถนนเส้นไหนๆซอยไหนๆเนี่ยนะฮะมีสินค้าอะไรอยู่นะครับแล้วผู้บริโภคเนี่ยตรงนั้นเนี่ยต้องการอะไรนะครับแล้วมีสินค้า supply เหมาะสมดีหรือไม่นะฮะเราเห็นว่ามีสินค้าตรงนี้เหมาะกับตรงนี้แล้วมี supply ที่เริ่มจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ละเราจะเติมเข้าไปทันทีนะฮะ สามปีห้าปีข้างหน้าเราก็ขยาย segment ของเราไปนะฮะเราทำทุก segment อย่างที่บอกนะฮะเราก็ยังใช้วิธีวิจัยแล้วก็ขยายฐานนะฮะออกไปทั่วสารทิศของกรุงเทพขยายพื้นที่ในแต่ละโซนให้มันถี่ขึ้นนะครับเพื่อให้มันแตก segment ลงลึกขึ้นอีกนิดนึงนะฮะอย่างเช่นเราทำ B อาจจะเป็น B ลบ C อาจจะเป็น C บวก C ลบอย่างเงี้ยนะซอยให้มันละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะหาพื้นที่สร้างโครงการเนี่ยนะครับก็คงใช้วิธีเดิมก็คือเราลงไปวิจัยนะครับลงไปวิจัยแล้วก็หาโอกาสของความต้องการนะฮะเราเจอโอกาสตรงไหนปุ๊บเราก็จะรีบไปหาหาที่ดินเพื่อที่จะผลิต บ้านตรงนั้นต่อไปนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะเราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนนะครับเราอยากจะเติบโตแล้วก็หาความยั่งยืนเนี่ยนะครับดังนั้นการเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ก่อนเข้าเลยเราก็คิดแล้วว่าเราจะต้องเติบโตแต่การเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันดึงดูดผู้บริหารอาชีพเก่งๆเราเรามีนโยบายเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็เริ่มเริ่มหาผู้บริหารอาชีพเก่งๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผู้บริหาร Gen Y จุดแข็งของ Peace and Living คือผู้บริหารรุ่นเก่าเนี่ยเราเปิดกว้างเรามี mindset ที่เปิดกว้างและรับฟังและยินดีให้กับผู้บริหารรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถออกมาให้เต็มที่นะครับปัจจุบันนี่ เราเราเราทำอย่างนี้อยู่เลยนะครับนี่ผู้บริหารรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น Chief Marketing Chief Finance นะฮะ Chief Construction เป็นคน Gen Y หมด นะครับเพราะฉะนั้นเราเราให้โอกาสมากนะครับสำหรับสำหรับคน Gen Y ที่จะแสดงความสามารถออกมานะฮะไม่ไม่มีการปิดกั้นที่นี้มีแต่การกระตุ้นเพราะฉะนั้นจึงจึงผลลัพธ์ที่ออกมาจึงค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะเมื่อมาผสมกับความเชี่ยวชาญประสบการณ์ความโชคโชนและที่สำคัญคือความสุขุมรอบคอบของผู้บริหารรุ่นเก่า ครับ